เออ สวัสดี อื้อหือจะ โอเคครับ สวัสดีกับทุกท่านด้วยนะครับ ก็คือเมื่อกี้จะอัดคลิปหน้าบ้าน มันเขาทำก่อสร้างกัน แล้วมันดังอะไรตอน คือตอนอื่นไม่ดังนะ มาดังที่ตอนอัดคลิปเนี่ย โอเค เรามาเข้าเรื่องเลย วันนี้ผมจะมาสอนสร้างอีกแล้ว สร้างสี่ part ติดแล้วเนี่ย การสร้างนี้สี่ part ติดแล้ว คราวนี้จะมาสอน จะเรียกว่าสร้างอะไรเป็นเทคนิคเล็กๆน้อยๆแค่นั้นเองนะครับ อุ้ย โอเค อ่า โอเคครับ โอเคครับเนี่ย ผมจะมาสอนสร้างเจ้าสิ่งนี้กันนั่นก็คือ สิ่งมีชีวิตที่อยู่ในกระจกนั่นมันอะไรนะเออ ก็คือไอ้วิธีนี้มันเอาไปดัดแปลงได้เยอะเลยนะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะสอนเลยแล้วกัน เดี๋ยวขอเตรียมอุปกรณ์ก่อน โอเคครับ เตรียมอุปกรณ์แป๊บเดียวจู่ๆมันก็มืดเฉยเลยอ่ะ คือคุณอาจจะได้ยินเสียงเพลงอยู่นะครับ ซึ่งนี้ผมมาอัด คือข้างบ้านก็เปิดเพลง <laughs> ข้างบ้านก็เปิดเพลงเราเข้าใจ โอเค มาอะไรตอนนี้เนี่ย โอ้ย อัดคลิปอยู่ โอเคครับ วิธีสร้างอุปกรณ์ก่อนก็คือกระจก บันได บันไดลิงนะ ต้องเป็นบันไดลิง เออ แล้วก็บล็อกอะไรก็ได้หนึ่งบล็อก แล้วก็ soul sand จากนั้นก็ไข่ตัวอะไรก็ได้สักตัว แต่ต้องเป็นสิ่งมีที่มีขนาดสองบล็อกนะ คือความสูงสองบล็อกเหมือน skeleton อะไรอย่างเงี้ย แต่พวกไก่ พวกวัวอะไรเงี้ย ที่มันมีแบบความสูงบล็อกเดียว มันไม่สามารถจะทำได้ หรือ หรือไม่ก็เอาไปทำกันก็ได้ ลองทำกันดูเผื่อจะได้ นี่ครับ ให้คุณสร้างเป็นอย่างนี้เลย ให้วาง soul sand ไว้ตรงนี้จุดหนึ่ง แล้วก็วางเจ้าบล็อกอะไรก็ได้ที่คุณเลือกมาหนึ่งบล็อก แล้วก็วางบันไดต่อ จากนั้นให้คุณวางกระจกไปเลยครับ นี่ครับ ให้มันได้รูปอย่างนี้ พอมันได้รูปอย่างนี้ปุ๊บ ให้คุณเอาไข่ของเจ้า monster อะไรที่คุณเลือกมา เอาไปวาง ต้องไปกดตรงนี้ กดตรงบันไดอ่ะ บันไดลิง กดตรงบันไดลิงปุ๊บ แล้วเราก็ผลักมันเข้าไป นี่ครับ คุณได้แล้ว เป็นสิ่งมีชีวิตที่อยู่ในกระจก อ่า มันเหมือน มันเหมือนสิ่งที่อยู่ในพิพิธภัณฑ์ เอาพวกแบบไข่ พวกหินโบราณอะไรอยู่ในพิพิธภัณฑ์ ซึ่งวิธีเนี้ยเอาไปประยุกต์ได้หลายอัน อ่า เดี๋ยวผมจะไปพาไปดู <laughs> อันนี้แหละครับ นี่ นี่คือสิ่งที่ผมประยุกต์ได้นั่นคือ เจ้า creeper ที่อยู่ในอ่างน้ำแร่ <laughs> creeper อยู่ในอ่างน้ำ อ่า อันนี้ก็คือสิ่งที่ผมสร้างได้ ส่วนอีกอันนึงก็คือ เจ้าหัว creeper ที่กระดิกได้ <laughs> อันนี้ก็คือเป็นวิธีใช้ใช้วิธีเดียวกับเมื่อกี้แต่เปลี่ยนจากกระจกเป็นบล็อกอะไรอย่างนี้ เนี่ย ผมเปลี่ยนจากกระจกเป็นไอ้นี่ ถังน้ำกับ นี่ไอ้นี่ก็ทำเป็นใช้ดินก็คือ คือมันมันสามารถเอาไปประยุกต์ใช้ได้หลายอย่างให้มันแบบดูสวยๆไปประดับบ้านก็ได้แหละ แต่มันก็น่าจะระเบิดแหละ เพราะฉะนั้นไม่ควรทำเป็นอย่างยิ่ง โอเคครับ พวกเราผมมาสอนแค่นี้คือคุณคืออาจจะมีสิ่งมีชีวิตอะไรมาเดินมาผลักก็ช่างหัวมันเนี่ย เดินผลักมันก็ไม่ไปไหนหรอก โอเค แล้วก็ปล่อยให้หัว หัวเจ้าหมอนี่มันหมุนไปหมุนมาคือมันเหมือนหัวมันหมุนอย่างนี้ถ้ามันไม่เงยหน้ามองผมอะ เนี่ยเนี่ยอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวคุณลองดูตอนหัวหัวมันหมุนนะ คือมันเหมือนหัวปกติเลยเหมือนหัว creeper ปกติเนี่ยปะมันหัว creeper ปกติถ้ามันไม่หงายมามองนะ โอเคครับผมก็มาสอนแค่นี้แหละ คือถ้าใครเอาไปยุกและใช้ได้แบบเท่ขนาดไหนจะประยุกต์เป็นยังไงก็คอมเมนต์ก็ได้นะ ฝากกดไลค์กด subscribe ด้วยนะครับ บาย.